สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นพลังงานรวมก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวนกขอเปิดไพ่สิบใบนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทุกช่องทางนะคะ ความรักของชาววันพุธนะคะเนาะความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง อืม ความรักของชาววันพุธนะคะ ความรักของคุณนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณเฉยๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ คนโสดเนี่ยเหมือนรอใครมานาน รอใครมานาน เอ่อ ไม่เจอสักทีคุณก็ไม่ไขว่คว้านะคะ ไม่ไขว่คว้าหาความรัก แต่คุณจะเจอนะคะ คนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วงเร็วๆนี้นะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือบางท่านอาจจะเจอแล้วนะ พลังงาน เอ่อ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ เอ่อ ชาวธาตุ เอ่อ ชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะ ก็มีโอกาสจะได้เจอนะคะ บางท่านบางคนได้พูดได้คุยกับคนทางไกลนะ อาจจะมีการวางแผนที่จะมาเจอกันด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ หรือว่าในอนาคตนะคะ กำลัง กำลังรอที่จะได้พบได้เจอกันอยู่ด้วยนะคะนะ คุณเจอกับใครสักคนหนึ่งที่คล้ายๆกับคุณนะ ความเป็นตัวตนของเขานะ ในตอนนี้ชาววันพุธคุณโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานความมั่นคงนะคะ หรือคุณรู้สึกว่า อ่า ขอแค่มีงานมีเงินนะคะ มีความมั่นคงเราก็อยู่ได้ ถ้าไม่เจอใคร เหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ไม่ขวนขวายนะคะ คนโสดนะ แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่นกบอกไปนะ เดี๋ยว เพราะคุณขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยากเจอหรือไม่อยากเจอใครนะคะ อ่า พรหมลิขิตนะคะ โชคชะตาก็จะเบี่ยงใครสักคนหนึ่งนะคะ มาให้คุณได้เจอนะ ขึ้น Devil เนี่ยนะ เป็นความรู้สึกที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะ บางท่านบางคนเนี่ยยังไม่ได้เจอ คุณมีโอกาสจะได้เจอ แต่ถ้าคุณเจอแล้วนะ กับคนคนนี้คุณรู้สึกมีแรงดึงดูดกับเขามากๆ แล้วก็ในใจนะคะ คุณ คุณค่อนข้างที่จะจริงจัง จริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาต่อได้จริงๆในอนาคตนะคะ เพราะบางท่านบางคนเจอกันผ่านออนไลน์ยังไม่เคยเจอกันนะ The Tower ขึ้นมาเนี่ยนกมองว่า เอ่อ ถ้าชาววันพุธ จบความสัมพันธ์อาจจะโสดมานานละ หรือบางท่านบางคนก็เพิ่งโสดก็ได้นะคะ เพิ่งจบความสัมพันธ์มานะ ขอดูค่ะว่าความรักของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง The Lover นะ เนี่ยขึ้นมาจริงๆ คุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามานะคะ มามอบความรักให้กับคุณ มาคลั่งรักคุณ มาสิเนหา มาหลงไหลคุณนะ มาตกหลุมรักคุณนะคะ คนคนนี้นะ มีพลังงานของ เอ่อ ชาวราศีกุม ชาวราศีเมถุน คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียง หรือตัวคุณเองก็ได้นะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูด อืม สี่ไม้ อ่ะหืม โอเค ช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ มามอบความรักที่จริงใจให้กับคุณนะ The Sun นะคะ เป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกันนะคะ หรือโตกว่าคุณแต่เขาหน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ นะ เป็นคนที่กว้างขวางนะคะ นกมองว่าอย่างนั้นนะ อ่า คุณจะได้เจอเขานะ อ่า คนคนนี้เข้ามานกมองว่ามีโอกาสได้พัฒนาได้ เพราะว่ามีพลังงานของ เนื้อคู่ของคุณ สองไม้ The Lover The Star และ The Sun คนที่ใช่นะคะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ เอ่อ สนใจในเรื่องความรักนะคะ แต่คนนี้เข้ามาคุณรู้สึก โอ๊ย ถูกใจนะคะ รู้สึก รู้สึกว่าใช่นะคะ คุณก็จะรู้สึกแบบนั้น อ่า คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีนะ ถ้าคุณรอคอยหรือคุณปรารถนาความรักที่ดีงามนะคะ ความรักที่สมหวังกับคนที่ใช่ กับคนที่แบบว่ามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็ต่างคนต่างรักกันเนี่ย นะ แน่นอนนะคะ คุณจะได้เจอคนคนนี้ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาดีหมดเลย นะ อาจจะเจอกันผ่านงานนะคะ การทำงาน งานเลี้ยงนะคะ การเดินทางก็ได้ หรือว่าในช่วงที่คุณพักผ่อนเดินทางไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเจอกันได้ด้วยนะคะ คือจะเป็นในลักษณะของการแบบคลั่งรักกันเลยนะคะ หลงใหลซึ่งกันและกันหนักมากนะคะ กับคนคนนี้เนาะ บางคนอาจจะได้เจอแล้วนะคะ แต่ก็รอคอยการพบเจอกันนะ ถ้าคุณคุยกันอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่า ถ้ามีการนัดหมายที่จะได้เจอกัน ก็มีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ อ่า บางคนบอกว่าเจอตัวจริงแล้วเขาจะชอบเราไหม ยิ่งเจอคุณตัวจริงเขายิ่งชอบยิ่งหลงใหลคุณนะคะ เขายิ่งประทับใจในตัวคุณนะคะ เขามองว่า คุณมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดใจเขามากๆนะ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณใช่สำหรับเขานะ ขอดูค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ The Fool การเดินทางนะคะ แปดดาบ สามถ้วยนะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะ ถ้าอยู่ไกลกันไม่ได้พบได้เจอกันติดขัดปัญหาอะไรกัน ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันแล้วแหละ คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะชนะใจคุณนะ แล้วก็อยากจะชัดเจนกับคุณ คนคนนี้เขาก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ เขามีอดีตนะ คนคนนี้ แต่ว่าเขาเจอคุณแล้วเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เดี๋ยวนกขอขยายแปดดาบนะ ว่าคืออะไรเนาะ สามเหรียญ เขารู้สึกว่า คุณคือความสุขของเขานะคะ เขาอยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนนะคะนะ อยากเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขานะคะ กับคุณเนี่ยแหละนะคะเนาะ อืม อย่างที่บอกว่าคนที่อยู่ไกลกันเนี่ยอาจจะมีการนัดหมายที่จะมาเจอกัน คนคนนี้เขาจะมาเจอคุณจริงๆนะคะนะ แล้วก็เขาหลังจากที่มาเจอคุณเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็จะตัดสินใจที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณเนาะ เก้าไม้นะคะ คนคนนี้เขาหวงแหนคุณนะ เขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะ เขาเป็นคนเด่นนะคะ คนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่เขาเลือกที่จะเจอคุณ เลือกที่จะมีคุณในอนาคตของเขา นกมองว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เลยแหละ คนคนนี้ แล้วก็มีตัวเลือกมีช้อยมากมายค่ะ แต่เขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะ เขารู้สึกว่าเขารู้สึกกับคุณแค่นั้นนะ เขาไม่ต้องการใคร สองถ้วยเขารักคุณนะโอ้โห นี่ดูสิคะ เจ็ดถ้วยนะคะ อาจจะเจอกันผ่านออนไลน์นะ แต่ว่าเนี่ยเขามีช้อยมีตัวเลือกยังไงเขาก็เลือกคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณอ่ะใช่ที่สุดนะ อืม เจอกันผ่านออนไลน์ แต่เขาก็รอเวลาที่จะมาเจอคุณอยู่แล้วนะคะนะ ทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวนกขอเก็บก่อน ทิศทางความสัมพันธ์นะคะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ จะเป็นเช่นไรคะหนึ่งเหรียญ ว้าว หนึ่งเหรียญนะคะ คนที่ใช่รักที่ดีงาม รักที่มั่นคงนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ ของขวัญของรางวัลนะคะนะเขาอาจจะคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นสิ่งดีงามนะคะ เป็นของขวัญ ที่ดีนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาประทานมาให้อะไรอย่างนี้นะ ทิศทางความสัมพันธ์แน่นอนนะ มีโอกาสได้พัฒนาอยู่แล้วนะคะ ขึ้นหนึ่งเหรียญนะ อืม The Tower อืม สำหรับคนที่มีคนเก่านะ ไพ่พยายามขึ้นมานะ ขึ้นมาบอกว่า ถ้าคุณมีคนเก่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับมาขอโอกาสจากคุณก็ได้นะคะ แต่เป็นการกลับมาที่ ที่ดู จะดีขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เอ่อ ชัดเจนกับคุณนะคะ จริงจังกับคุณมากขึ้นนะ ในกรณีที่คุณมีคนเก่านะคะนะ เนี่ยเขาจะติดต่อมานะ เขาจะกลับมาเพื่อที่อยากจะชนะใจคุณ พิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่เป็นการกลับมาที่ดูจริงจังแล้วก็ชัดเจนนะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนเก่าๆของคุณด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่านะ อืม ห้าดาบ The Tower ขอดูนะ แปดไม้ ขยายนะคะนะ ทิศทางความสัมพันธ์นะ จะมีโอกาสได้สานต่อพัฒนาต่อในความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อ ในบางท่านบางคนอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราต่างกันเหลือเกิน เราอยู่ไกลกันเหลือเกิน อุปสรรคมันมากเหลือเกินนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้สมหวังกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ อืม สิบเหรียญนะคะนะ การได้ลงเอย การได้ครองคู่นะคะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะ คือมันเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารอะนะ ก็อาจจะรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอนะคะ มันมีความรู้สึกอยากจะถอดใจด้วยนะคะ ในบางครั้งนะ แต่ถ้าคุณไม่ถอดใจอย่างที่บอกว่าแน่นอนนะ ความสัมพันธ์นี้ คุณมีโอกาสได้สมหวังกับคนคนนี้ค่ะนะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ชาววันพุธ ห้าถ้วยนะ คุณอาจจะคิดถึง คุณอาจจะเสียใจ คุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมเขาไม่มา ทำไมเราจะต้องแบบ ต้องแบบว่า ต้องรอคอยนะคะ รอคอยด้วยความคิดถึงนะ สำหรับคนที่เป็นรักทางไกลนะ แต่คุณจะได้เจอเขาอยู่แล้วนะคะ นะ การรอคอยไม่สูญเปล่านะคะ อืม ถ้าคุณเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องความรักนะ ไพ่บอกว่ารออีกนิดนึงคุณจะได้เจอแล้วนะคะ คนที่คุณรอคอย คนที่คุณปรารถนานะ แปดเหรียญ แปดดาบ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้คุณคะ เก้าไม้ ไพ่บอกว่าอย่านำความเสียใจนะคะ อดีตอะไรของคุณนะคะ มาเป็นกำแพงให้กับตัวเองนะ เพราะว่าทุกคนคือคนละคนกันนะ อืม คือไพ่บอกว่าบางทีอดีตของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวความรักก็ได้นะคะ มองความรักใน ใน ใน ในมุมที่แบบไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองนะคะ ในบางท่านบางคนที่คิดแบบนี้นะ แต่ถ้าคุณมองความรักในทางที่ดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอ่อ คุณอาจจะกำลังรอใครสักคนนะคะ ที่ ที่เป็นคนที่ใช่ สามารถที่จะสานต่อได้ในอนาคต คุณก็จะเจอนะคะนะ ขึ้นแปดเหรียญนะ ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะช้า มันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะดูมีอุปสรรคนะ ที่นกเห็นนะ ขึ้นไพ่เก้าดาบ เอ่อ แปดดาบเนี่ย มันเป็นความรู้สึกคิดมาก เป็นความรู้สึกอึดอัด และก็กังวลใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไกลกัน มันต้องรอคอยนะคะ นะ มันจะคาดหวังได้หรือเปล่า อาจจะเกิดขึ้นจากความคิดของคุณนะ แต่ไพ่บอกว่าเนี่ยขึ้น The Star มันคาดหวังได้นะ มันหวังได้อยู่แล้วนะคะนะ หกเหรียญนะคะ คนคนนี้นะ เขา เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ เขาไม่ได้สนใจใครนะคะ ต่อให้คุณอยู่ห่างไกลกันก็ตามนะ หกเหรียญเนี่ยดูสิคะ มีคนเข้าหาเขานะ แต่เขาไม่ได้สนใจใครนอกจากคุณนะ เขามีแต่ความรู้สึกที่ดีให้กับคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลย ก็สามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังเจอกับความรักที่ดี ที่คู่ควรกับเรา สุขสมหวังในเรื่องความรักกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้นกก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ